สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ ยามค่ำคืน มาเก็บภาพบรรยากาศแสงสี นะครับ ให้ เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่ เป็นเหมือนทะเลดาวเลยนะครับ เมื่อตอนกลางวันชมทะเลหมอกไปแล้ว ครับ เป็นทะเลดาวนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศนะครับผม อากาศเย็นๆนะครับ ตอนกลางคืนก็ชมแสงนะครับ คืนชมแสงรับลมเย็นๆ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนที่ภูทับเบิก บรรยากาศไฟแสงสีนะครับระยิบระยับ บรรยากาศครับ นี้แสงไฟก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สวยงาม ละลานตาอยู่นะครับผม บั้งไฟพญานาค ดูก่อนเผื่อเขามีไฮไลท์พลุสวยๆนะครับ ชมแสงสีเสียง ลมเย็นๆนะครับตอนนี้ บรรยากาศลมเย็นๆ ชมพลุนะครับ ครับ ลมเย็นๆ แสงสวยๆ แต่ดูในมือถือก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามอง จากนอกจอเนี่ยด้วยตาเปล่านี่จะเป็น อะไรที่สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปมันก็จะ มุมแคบนะครับ สวยงามนะครับผม นะครับบรรยากาศที่พักนะครับ จุดชมวิว ไม่ได้อยู่สูงที่สุดนะครับและก็ไม่ได้อยู่ต่ำที่สุดนะครับอยู่กลางๆนะครับ อยู่โซนกลางๆก็ถือว่า บรรยากาศนี่ รอบด้านนะครับด้วยแสงสี นะครับ ด้านหน้าตรงกลางจอมอนิเตอร์ตอนนี้ก็ จะเป็นโอ้มีพลุสวยๆขึ้นมาเลยครับ สวยนะครับ ตรงด้านฝั่งนี้เดี๋ยวขอชมพลุหน่อยนะครับ นี่โอ้หลายจุดเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ โอ้สวยตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน นุ่นมุมไกล มุมไกลก็สวย มุมแคบเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะครับที่หันไปหันมาเพราะว่าเขาจุดพลุอยู่สองฝากฝั่ง ชมบรรยากาศนะครับ หยุดไปแล้ว ถ้าเป็น ช่วงปีใหม่นี้น่าจะ สวยงามน่าดูนะครับตรงนี้ สวยงามเลยนะครับตอนนี้ มีมาอีกหรือเปล่า ข้างล่างน่าจะเป็นเมืองหล่มเก่านะครับน่าจะเป็นอำเภอหล่มเก่า เห็นมีไฟถนนนะครับ เก็บบรรยากาศสวยๆนะครับ เงยหน้าขึ้นไปดูดาวประกายเพชร ครับอยู่กลางมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ เป็นดาวธรรมชาตินะครับผมเนี่ยส่องแสงสว่าง สดใสกว่า ดาวทุกดวงตอนนี้ ครับ บรรยากาศบนภูทับเบิกนะครับ เมื่อกี้ค้างไว้นะครับที่ตรงกลางมอนิเตอร์ตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของวัดป่าภูทับเบิกนะครับ วัดป่าภูทับเบิก บรรยากาศแสงไฟสวยๆนะครับ บรรยากาศแสงไฟสวยๆ ลองซูมเข้าซูมออกดูนะ สวยงามนะครับ จุดด้านบนเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ จุดด้านบนนู่นเป็นสูงที่สุดของภูทับเบิกเลยนะครับ คงไม่มีพลุอีกแล้วนะครับ อ้าว มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ชมพลุสวยๆ นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ดูพลุสวยๆ นะครับ จะมีอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ช่องคนรักสวนป่า คนรักธรรมชาตินะครับ สวัสดีครับ